อาหารจานด่วนอาหารจานเดียวครับ มีไข่เค็มดาวเหลืออยู่ ไม่ได้ทำอะไรกินสักทีครับ เมนู ปิ้งมาในหัวเลย ผัดกระเพราหมูสับ ไข่เค็มดาวครับผม ทอดไข่เค็มดาวสักสองฟอง กินคนละหนึ่งหนึ่งฟองนะครับ หมูสับ หมูละลายน้ำแข็ง นะครับแล้วก็หมักเข้าไว้ครับ โขลกพริกกระเทียมรอไว้เลยนี่เอาเผ็ดๆนะฮะ ตั้งกระทะได้ไฟร้อนก็ใส่ พริกกระเทียมที่โขลกเข้าไว้เลยครับ ผัดจนหอมนะครับใส่หมูสับที่หมักลงไป นี่ผัดไฟแรงๆไปเลยครับ คลุกเคล้าให้ทั่ว เนี่ยผัดจนแห้งเลยนะฮะ ผัดจนแห้งจะอร่อยนะครับ ไม่ต้องปรุงรสอะไรมากนะครับเพราะว่าหมักไว้นะฮะ มีปรุงรสไว้แล้ว นะผัดให้เข้ากันนะครับ พอแห้งดีแล้วก็เพิ่มน้ำมันหอยลงไปสักนิดเดียวไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจะเค็มไป นะผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอให้น้ำงวดลงมา แห้งสักหน่อยนะครับ ใบกระเพรานะกินง่ายๆให้เข้ารสเข้าชาติก็ซอยสักนิดหนึ่ง นะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยทอด ไข่เค็มดาว นี่ฟองแรกถัดไปฟองที่สอง ไฟยังแรงอยู่ ทอดแบบยางมะตูมนะไม่ต้องเอาจนสุกแข็งนะครับ ทำ น้ำปลาพริกนะครับรอไว้เลยครับ ผมใช้น้ำปลาอย่างดีไม่ต้องใส่มากครับเค็ม นะบีบมะนาวเปรี้ยวๆนี่ระบายท้องดีแท้มะนาว นะครับ ลงจานเลยครับ ขอข้าวสักถ้วยหนึ่งคว่ำบุ๊บลงไปแล้วก็โปะด้วยผัดกระเพราหมูสับ เอามากก็น้อยตามใจนะครับ แตงกวาเป็นผักเครื่องเคียงสักนิดหนึ่งโปะด้วยไข่เค็มดาว หรือไข่ดาวเค็มนั่นแหละ นะครับต้นหอมสักนิดหนึ่ง แต่งหน้าด้วยผักชีฝอยเสร็จแล้วนะครับอร่อยด้วยกันนะครับสวัสดีครับ